นี่ประมคนประมาณสามขวบนะคะ จะใส่ประมาณนี้เลยโอ้ปิดตานิดนึงปิดตานิดนึง
ไหนดูซิมันมีเสียงกุ้งกิ้งด้วยค่ะตัวนี้
นี่มันมีเสียงกุ้งกิ้ง ถ้าใครเบื่อเนี่ยก็มาเล่นเออกระโดดเล่นน้อยๆนะคะ ก็น่ารักดีนะ น้องหนูนี่น่ารักดีหนูชอบ
มีกี่สี
YellyDeenaFamily สวัสดีค่ะ ตอนนี้กับช่องเยลลี่ดีน่าแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหมวกของแม่นะคะงั้นอันแรกเรารีวิวอันที่มันมีเสียง อันนี้ประมาณหนึ่งร้อยอันที่มันไม่มีเสียงนะคะ เป็นเอ่อหนึ่งร้อยบาท อันที่มันมีเสียงนะคะ เป็นอันที่เอ่อประมาณเก้าสิบเก้าบาท นี่บำคนประมาณสามขวบนะคะ จะใส่ประมาณนี้เลยโอ้ปิดตานิดนึงปิดตานิดนึง
ไหนดูซิมันมีเสียงกุ้งกิ้งด้วยค่ะตัวนี้
นี่มันมีเสียงกุ้งกิ้ง ถ้าใครเบื่อเนี่ยก็มาเล่นเออกระโดดเล่นน้อยๆนะคะ ก็น่ารักดีนะ น้องหนูนี่น่ารักดีหนูชอบ
มีกี่สีคะตัวนี้อ่ะ
อ่ะ มีประมาณเออ
ห้าสีค่ะ
ห้าสีนะคะ ของผู้ชายก็มีนะ
ของผู้ชายตัวไหนคะ
มีของผู้ชายมีสไปเดอร์แมนนะคะ
สี
อ่านี่อ่ะอันนี้สมมติเป็นผู้ชายนะ น้องหนูเป็นผู้หญิงนะแค่ยังไม่มีผมนะคะ นี่ เวลาผู้ชายใส่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เวลาผู้ชายสามขวบนะ
โอ้โห
นี่ก็เป็นแบบนี้นะ ใครว่าน้องหนูน่ารักคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
ยิ้มสวยๆสิน้องนีน่ายิ้มสวยๆสิคะ
ยิ้มสวยๆค่ะ โอ้น้องหนูน่ารัก
มีกี่สีคะสไปเดอร์แมนมีกี่สีคะ
มาประมาณเออหนึ่งสองสามสี่ห้า
อันนี้แค่ตัวอย่างนะคะ
ถ้าใครอยากซื้อทิ้งหนูจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ ลิงก์ลิงก์
สไปเดอร์แมนมีห้าสีนะคะเก้าสิบเก้าบาทเหมือนกันค่ะ
มี มีสีเหลืองด้วยนะคะ นี่สีเหลืองสีเหลืองก็จะใส่สวยอยู่นะ
อาดีน่าลองใส่
เดี๋ยวมา เดี๋ยวเราลองใส่ทุกสีแล้วก่อน
ลองใส่ให้เพื่อนๆดูหน่อยสิคะ
สีแดงใส่แล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาใส่สีเหลืองกันเลย มีสีเหลืองก็ดีเหมือนกันนะคะอ่าน่ารักเหมือนกัน ถ้าเป็นผู้ชายก็คงจะเป็นหล่อเลย อ่ะ สีดำก็มี ถ้าใครอยากได้สีดำนะสำหรับใครที่มีลูกนะคะ ซื้อไว้ให้ลูกได้นะจริงๆรีวิวใต้คลิปอยู่นะคะ นี่นี่สีดำนี่ ใส่แล้วเท่เลย
อ่ะอ่ะพี่เยลลี่ใส่ได้นะคะ ตัวนี้นะ
อ่ะพี่เอลลี่ใส่ได้
อ่ะเดี๋ยวแม่จะเอาออกให้
โอ้นี่
อันนี้มันเป็นไซส์ของพี่เยลลี่เลยค่ะ ตัวนี้
ใส่ของประมาณพอดีหนูเลย พอดีดีน่าก็เหมือนกันนะ
น้องเจ้าสีนี้
ไหนน้องจะเอาสีไหนคะ
อันนี้เป็นสีจริงๆนะคะ
กุ้งกิ้งเรา
จัง
ใส่ไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ ตัวนี้ไหมคะนี่
อันนี้สีส้มนะคะ เป็นรูปแมวเหมียว ถ้าใครชอบรูปแมวก็ใส่นี้ได้
น่ารักน่ารักตัวนี้
มีสีชมพูด้วยนะคะ ถ้าใครอยากได้
ชอบอันนี้ น้องชอบอันนี้
สีชมพูอ่อนๆนะ อันนี้เป็นแบบแบบนี่รูปแบบนี้ สีชมพูจะเป็นรูปแบบนี้นะคะ
ไหนน้องนีน่าใส่โอ้โห
อันนี้อันละประมาณ
น้องนีน่าใส่ อันนี้มันเล็กเกินไปหรือเปล่าคะน้องนีน่า
อันนี้อันละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ
อันนี้เล็กเกินไปสำหรับน้องหรือเปล่า
อันที่มีเสียงเป็นอันหนึ่งร้อยนะ
แม่ลูกกระต่ายมันทำยังไง
อันนี้มันจะเป็น
อ่ะลูกกระต่ายก็สวยดี
หมีหรือเปล่าคะนี่
ลูกกระต่าย ลูกกระต่ายลูกกระต่าย
จะเป็นของน้องน้อยค่ะตัวนี้
จะเป็นของน้องน้อย ดีน่าน่าจะใส่ได้นะมา ดีน่ามาลองใส่ดูก่อนวางไว้ก่อนนะจ๊ะดีน่า
ดีน่าใส่ไม่ได้ค่ะตัวนั้นอะ
ใส่โอ้ดูก่อนดูก่อน
เพราะตัวเองโต โอ้ดีน่าใส่ได้เฉยเลย
ใส่ได้ประมาณพอดีเลยนะคะ พอดีเลยโอ้ดีน่า happy หนูพูด happy สิ
Happy
โอ้โห ใครว่าน้องหนูน่ารัก คอมเมนต์มาบอกด้วย
ช่วยคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะ
น้องหนูน่ารักของแท้เลย
กับตัวไหนอีกนะคะลายมาใหม่ อัปเดตลายใหม่นี่ไงคะ อันนี้
เวลาน้องหนูแย่งโทรศัพท์นะคะ
ตัวเองตัวเองอันนี้
จะทำตัวอ่อนๆ
ตัวเองอันนี้มันลายอะไรคะนี่ นี่
ลายอะไรใครรู้บอกด้วยนะคะ อย่าลายช้างนี่ลายช้างอ่านี่เก็บก่อน
ใช่ช้างหรือเปล่า
อ่าวางก่อน อ่า นี่เป็นลายช้างนะคะ ลายช้าง ลายช้างก็ใส่ดี
อ๋อหนูจะใส่ตัวนี้เหรอคะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวใส่นี้ให้เพื่อนๆดูก่อนนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูสิอุ้ยน่ารักอ่ะ ใส่ไปเที่ยว เอ่อที่ที่มีสัตว์สัตว์เยอะๆก็ได้
สวนสัตว์หรือเปล่า
สวนสัตว์อ่าไปเที่ยวสวนสัตว์ได้นะฟาร์มแกะก็ได้
ฟาร์มแกะได้ไหมคะ อ๋อ น้องนีน่าอยากใส่ตัวนี้เหรอคะ จะเป็นหมีกอดตัวนี้อะ
อันนี้เป็นหมีก่อนนะคะก็
อะ โอ้โห มีสายคล้องด้วย
ใส่ของด้วยเวลาแบบ
ตัวนี้มีสองสีนะคะนี่ตัวนี้
ขี่ เวลาขี่รถไงคะ เวลาขี่รถเนี่ยมันจะได้ไม่ปลิวออกไปหมวกของพี่ไม่มีที่ปลิวไปเลย
อะตัวเองตัวเองระวังน้อง
ต้องเดินไปเก็บนี่
อะ
น่ารักไหมคะ นี่รูปคุกกี้เสริมด้วย
อะตัวนี้
อันนี้เป็นเอ่อ
เหมือนกันแต่ว่าคนละสี
รูปหมีเหมือนกันแต่ว่าคนละสีนะ เป็นรูปหมีสีฟ้ามา เดี๋ยวเรามาให้ดีน่าลองใส่ดูกันอ่ะดีน่ามาเดี๋ยวเพิ่งหยิบกันนะคะรอก่อนรอก่อนฮึบอ่าฮึบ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 อ่ะ
โอ้โหดีน่าใส่น่ารักมาก
อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ เวลาแบบเด็กตัวเล็กๆใส่ก็น่ารักนะ ผู้ชายผู้หญิงใส่ได้น่ารักกันหมดเลย
ดีน่าร้านเราเอยพี่เยลลี่คะ
นี่
ร้านเรามีบริการเก็บปลายทางไหมคะ
มีค่ะ
น้องแก้ไก่อันนี้ไม่
เหลือแมวสีเหลือง
ที่ แม่หนูเอาอันนี
นี่ใครที่ชอบสีน้ำตาลก็เอามาได้นี่
้
อันนี้สีน้ำตาลไปอย่างนี้นะคะ มาดีน่าลองใส่ดู อ่ะน่ารัก อ่ะเนี่ยมีตรงนี้สิ มีตรงนี้ต่อ มีตรงนี้ต่อ
เท่าไหร่คะแม่คะ
เอ่อ
เท่า
ประมาณ อ๋อ 99 บาทค่ะ ที่มีเสียงเดียว
มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ
มีมีบริการเก็บปลายทางด้วยนะคะ นี่ดู น่ารักมากเลย เดี๋ยวกระโดดติงติงให้ทุกคนดูสิ ติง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 โอ้เก่งมากอ่ะ มา อ่ะ
อืมอันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะคะ ข้างในจะตรงเนี้ย
โอ้จะเป็นลายสก๊อตด้วยนะ
ประมาณเนี้ย ใช่มันน่ารักมากใครอยากได้นะ
ไม่ได้ไก่ ไม่ได้ไก่อะ
ใครชอบสีส้มนะอ่ะ
อ๋อ น้องนีน่าอยากลองใส่
โอ้โห
อ่าโอเค
มีแบบนี้ด้วย
อะน้องน้องนีน่าลองใส่ดูสิเอ้าน้องนีน่าใส่
โอ้โหใครว่าน่ารักบ้างคะอ่ะ คุณเก่งมากค่ะ คุณดีน่า คุณเป็นคนที่ดี
โอ้อันอันนี้ดีน่ายังไม่ลองใส่เลยสีนั้นน่ะ นี่ไงคะหมีหมีพี่หมีค่ะตัวนี้
ไหน
อ่าน่ารักไหมพี่หมี
พี่หมีอ่ะ เดี๋ยวเอานี้เก็บก่อนนะอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวค่อยรีวิวอันนี้อันต่อไป อันนี้ก็ใส่เป็นหมีนะคะหมีน้อย
อ๋อ น้องนีน่าก็อยากลองใส่เหรอคะ
ใครที่อินกับหมีอ่ะ ทุกคนใส่ได้นะคะ
อ๋อ น้องนีน่าอยากลองใส่เหมือนกัน
ซื้อได้เลย
โอเค
มีบริการเก็บปลายทางด้วยนะ ไหนทุกคนคิดว่ายังไง สวยถ้าใครอยากได้ก็หนูทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้น้องเยลลี่กับดีน่าขอตัวลาไปก่อน
งั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ บ๊ายบาย.